สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789แล้วก็แฟนมวยทางกุ้ยช่ายซ้ายตรง Channel ที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Southpaw Talk ครับรายการที่จะพูดคุยข่าวสารวงการมวยประจำวันกับผมกุ้ยช่ายซ้ายตรงที่เพจมวยเด็ด789นะครับแล้วก็ที่ YouTube ของเราด้วยนะครับกุ้ยช่ายซ้ายตรงวันนี้วันพุธนะครับที่28 ตุลาคมนะครับ2563ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารวงการมวยเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ เกริ่นวันนี้นะครับประเด็นหลักๆของเรานะก็น่าจะในเรื่องของ2รายการใหญ่นะครับ2รายการใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนี้นะครับในเดือนหน้านี้นะครับโดย2รายการใหญ่ที่ว่าเนี่ยนะครับก็ วันที่7กับวันที่17นะครับวันนี้เนี่ยผม จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็ จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทั้ง2รายการนี้กันแล้วก็วันนี้ครับมีพรีวิวนะครับในศึกที่ เวทีมวยราชดำเนินนะครับในศึกสิงห์มาวินด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นนัดใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนยกมวยของเกียรติเพชรอ่ะเหมือนยกมวยของเกียรติเพชรไปที่ลุมพินีเลยนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันกันแล้วกันนะครับทักทายกันด้วยแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังเข้ารับชมอยู่นะครับคุณเสกเทวดานางฟ้านะครับบอกว่าสวัสดีครับนะแล้วก็คุณวรจักรด้วยบอกว่า FC เจ้าเก่านะครับนะก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับค่อยๆทยอยเข้ามาเดี๋ยวผมเช็คเสียงเช็คภาพหน่อยแล้วกันมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ นะใครที่รับชมอยู่เนี่ยก็รบกวนช่วยกันรีวิวนิดนึงนะครับว่าเสียงภาพเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันเป็นยังไงบ้างกลัวไม่ชัดนะเนาะนะคุณสมรักนะครับจาก YouTube นะฮะสวัสดีครับนะคุณเมธีว่าจานกุ้ยแฟนเป็นไงบ้างหายดีได้ยังบุญรักษา พระคุ้มครองนะก็ตอนนี้ก็พักฟื้นนะแผลผ่าตัดอยู่นะครับก็ ผ่าตัดออกมาได้สัก 3-4 วันก็ดีขึ้นตามลำดับครับขอบคุณคุณเมธีมากๆนะฮะวัชรพลใหญ่โตจังครับกระดูกเสียเปรียบไหมนะเดี๋ยวว่ากันวันนี้นะฮะแล้วก็คุณปิยพงษ์นะฮะสวัสดีครับนะฮะแล้วก็คุณเสกเทวดานางฟ้านะครับบอกว่าชัดเจนครับนะก็แบบขอชัดๆเลยนะแล้วก็คุณกบวัดน้อยนะบอกว่าแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับผมนะแล้วก็คุณวิเชียรนะฮะสวัสดีครับคุณสมรักบอกว่าภาพและเสียงชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปกันที่ศึกสิงห์มาวินกันเลยแล้วกันนะในค่ำคืนนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ต้องบอกว่า ตอนแรกเนี่ยโชคดีกับปานเพชรจะต่อยกันนะแต่ว่าก็เสียดายนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ชกกันนะครับแหมเสียดายจริงๆมาดูที่คู่แรกก่อนนะครับสำหรับมวยคู่แรกนะครับเป็นการเจอของมณีแดงเกียรติสานิตนะครับจะเจอกับประตักชัยมวยพักยกชายทุ่งสงนะครับนะประตักชัยซินบีมวยไทยทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยฟอร์มสดทั้งคู่นะครับ ทางด้านมณีแดงเนี่ยก็ชนะมารวด3ไฟติดนะครับโดยล่าสุดเนี่ยต่อยที่หาดใหญ่นะครับชนะวุฒิวอไกรทวีส่วนทางด้านประตักชัยนะครับก็ชนะคะแนนลูกแมนสสวคนนะครับที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่19ที่ผ่านมาส่วนคู่ที่2ครับคชสารทอดมวยไทยนะฮะคนนี้นี่นักมวยชาวเมียนมานะฮะเห็นไปต่อยเลดเวย์มาคนนี้ ไปต่อยรายการใหญ่เลยนะเลดเวย์คชสารสจต้อย8ริ้วนะครับหรือว่าก้องชายแดนทพาน49นักมวยจากจังหวัดตากนะครับคนนี้นี่กระดูกดีนะครับแล้วก็ต่อยสนุกนะครับประเภทต่อยสนุกเปิดเกมนะเป็นมวยถนัดขวานะครับนะมีแพ้คะแนนเพชรมงคลอปิติศักดิ์นะครับชนะพร้อมยออันดามันล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนปฏิหารพอหลักบุญนะที่ราชดำเนินแต่ว่า ล่าสุดอีกเนี่ยหลังโควิดเนี่ยเขาได้ต่อยเลดเวย์ไปครั้งหนึ่งเหมือนจะต่อยกับมวยแถวแถว ยุโรปอะนะครับโคชสารฮอตมวยไทยเนี่ยถือว่าดังทีเดียวนะที่ประเทศของเขาเนี่ยเมียนมานะก็เหมือนไปต่อยมีชื่อเมียนมาด้วยนะมีชื่อเป็นเมียนมาด้วยนะจะเจอกับโพสีสิทธิ์แก้วประพลนะครับหรือว่าปลื้มบ้านไร่กังเขนดมบ้านไร่กังเขนดงอ่ะนะครับเป็นนักมวยจากจังหวัดระนองนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลคนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยอดพานุบูมเหล็กเซียนมาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์คู่นี้เนี่ยผมชอบ โคชสารนะครับดูเล็กกว่าหน่อยกว่าแต่ว่าเรื่องหมัดลำหักลำโค่นกระดูกมวยดีกว่าเยอะนะครับเคยต่อยช่อง7เลยนะเคยต่อยช่อง7ต่อยลุมพินีเนี่ยหลายครั้งนะครับ นะก็ดูว่ากระดูกอะไรกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยดีกว่านะครับโดยโพสีเนี่ยล่าสุดมวยดีๆที่เขาชนะเนี่ยมีชนะ ฟ้าวิเศษเล็กนะครับวันนั้นชนะฟ้าวิเศษเล็กตั้งแต่ปี62อ่ะแพ้ยอดพานุนู่นตั้งแต่ปี62เหมือนกันนะครับก็คือเลื้อเวทีไปเป็นปีเลยนะครับไม่ใช่เพิ่งต่อยกับฟ้าวิเศษเล็กนะตอนนี้ฟ้าวิเศษเล็กเขาไปไกลแล้วนะครับนะก็เลื้อเวทีไปเป็นปีเลยนะครับก็ชอบโคชสารมากกว่านะครับส่วนคู่ต่อมาครับนะฮะเป็นการเจอกัน ของใครเนี่ยนะดูชื่อนิดนึงนะชาญพรัญชัยนะครับหรือว่าเพชรชันชัยนะครับนักมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพรัญชัยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับคนนี้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะฮะชั่งได้ 116.4 ลดไป ลดไป 0.4 นะครับ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะลำพลศักดิ์ลังสิตนะครับเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานะครับที่เวทีมวยอตกนะก็ชนะน็อกเลยวันนั้นนะถือว่าไม่ธรรมดานะชนะน็อกลำพลศักดิ์ลังสิตเนี่ยนะครับส่วนทางด้านคู่ชกของเขาเนี่ยนะครับชื่อว่า บอยอุบลนะศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะฮะบอยอุบลอันสุขุมวิทนะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับเป็นประเภทมวยเหนียวนะวงในดีนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเล็กเหลือเกินนะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยชั่งได้ 117.3 ลดไป 1.3 นะครับฟอร์มหลังเนี่ยแพ้เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะฮะแพ้โดนน็อกแพ้น็อกกรุงเทพนะครับสโชคมีชัยนะแล้วก็มาชนะเพชรไสทองสเจ้าเล็กเมืองนนท์นะฮะก็ ถือว่าฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยดูชาญจะดีกว่านะดูชาญจะดีกว่านิดนึงนะครับดูชาญดีกว่านิดนึงได้ใหญ่ด้วยวันนี้นะผมชอบชาญพรัญชัยนะอีกคู่หนึ่งนะครับก็5ดาวเนี่ยให้สัก4ดาวเลยนะครับได้ใหญ่นะได้สดด้วย ส่วนคู่ต่อมาครับ ดูตัว <laughs> โอ้โหดูตัวฮะอันนี้ไม่ต้องย่อนะโอ้โหดูตัวดิ นะเบลิ่มเบล่าเลยนะฮะ วัชรพลสิงห์มาวินนะครับหรือว่าวัชรพลเอนนี่มวยไทยนักมวยจากจังหวัดสงขลานะครับสูงยาวเข่าดีนะเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับยัดไส้สวยงามเลยคนนี้ต่อยกับพวกใครมาบ้างนะฮะต่อยกับยอดขุนศึกศิษย์ครูเยี่ยมนะครับมาชนะน็อกเพชรบึงการนะชนะคะแนนเดชพิชัยนาวีอันดามันนะวันนี้มาแทนกันทันหันนะจะเจอกับยอดอุดรออัจฉริยะประดิษฐ์นะฮะยอดอุดรออูดอุดรนะครับนะก็เป็นมวยแทนนะเดิมทีเนี่ยจะสิงห์สยามพีบุญหลายเนี่ยจะเป็นคนต่อยนะแต่ว่าก็เป็นยอดอุดรเนี่ยเข้าเวรแทนนะครับเป็นมวยรูปร่างเล็กนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นทีเด็ดดีหรือเปล่าเป็นมวยรูปร่างเตี้ยนะฮะแต่ว่าหมัดดีอ่ะแต่ดูรูปร่างเนี่ยมันโอ้โหต่างกันเยอะดูภาพเต็มๆอีกที โอ้โห คือมันเล็กใหญ่กว่ากันเยอะจริงๆนะครับเดิมจริงๆก็โอ้โหดูตัวเด็นะผมชอบไปที่ยอดอุดรนะถ้าเกิดต่อยกับคนอื่นเนี่ยแต่ว่าต่อยกับนำพลเนี่ยต่อยกับวัชรพลเนี่ยโหมันใหญ่ไปอ่ะ นะครับใหญ่เกินนะ คือถามว่ากระดูกมวยเนี่ย ยอดอุดรเหนือกว่าหลายขุมแหละแต่ว่าดูรูปร่างดิ นะครับโดยวันนี้เนี่ยชั่ง113ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยยอดอุดรเนี่ยต่อยอยู่สักประมาณ110 111เองนะครับไฟล์นี้เนี่ยก็ปล่อยอีก2ปอนด์นะเจอมวยตัวใหญ่อีกผมชอบวัชรพล นะครับดูดิมันความใหญ่อย่างเงี้ยมันจะยังไงอ่ะเป็นผมก็เล่นไม่ไหวเหมือนกันนะครับต้านไม่อยู่เหมือนกันนะก็ดูว่า ยังมองไม่ออกเลยว่าจะเอาตรงไหนนะฮะก็อาจจะมีหมัดนะต่อยนะต้องต่อยให้หล่นนะครับส่วนคู่ค้ำครับ คู่5นะครับคู่5นะครับ ก็เป็นการเจอกันของทางด้านพฤหัสน้อย TBM ยิมนะฮะหรือว่าจากกลวิษณุกลการนะครับมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเลยคนนี้นะครับ วงในเนี่ยมีศอกด้วยนะฮะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยชั่งได้ 132.8 นะครับก็ลดไป 1.8 นะครับฟอร์มหลังเนี่ยชนะขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลมานะครับก็หายไปนานอ่ะจนกลับมาแพ้ขุนพลน้อยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะขุนพลน้อยนะครับส่วนทางด้านฉมวกเพชรครับโอ้โหขึ้นชื่อว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมวยดีมากๆฝีมือดีอะไรดีทุกอย่างนะครับแล้วก็ตอนต่อยอยู่ที่เวทีมวยอตกเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งเลยเป็นดาวดังเลยดีกว่าเพราะว่าชนะรวดๆแบบหลายไฟต์มากๆ แต่ทว่าครับ3ฟอร์มหลังเนี่ยไม่ดีนะฮะออกไปเข้าขั้นแย่ด้วยนะครับมีแพ้คะแนนชัดชัย PK นะครับมีแพ้ดีเซลน้อยนะครับแล้วก็มาแพ้น็อกจอมพิฆาต ไฟที่ต่อยแพ้น็อกจอมพิฆาตเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ย่ำแย่มากๆนะครับเจอเข่ากระซวกกระซวกเข้าไปเนี่ยโอ้โหอยู่เลยนะครับ ไฟนี้เนี่ยโอ้โหต้องปล่อยขึ้นมาอีกนะ ต่อยเนี่ย130เท่าไหร่เนี่ย129ใช่ไหมนะมีต่อน้ำหนักอะคู่นี้นะครับ ก็ เป็นมวยแทนอะตอนแรกเนี่ยจะเป็นมวยแทนเข้ามานะครับนะผมดูก็งงๆเหมือนกันนะ นะครับก็ดูว่าทั้งแทนทั้งอะไรเนี่ย นะครับลำบากฟอร์มหลังก็ไม่ค่อยดีด้วยผมชอบที่พฤหัสน้อยนะครับนะผมชอบที่พฤหัสน้อยนะครับดูว่าฉมวกเพชรเนี่ยดูเนื้อตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วน อีกคู่หนึ่งครับ หนึ่งนะสลับรูปหน่อย นะครับคู่รองนะครับแหมคู่นี้จอมพรัญชัยนะเจอกับปฏิหารพอหลักบุญนะฮะไม่รู้ว่าปฏิหารจะมีจริงหรือเปล่านะครับจอมพรัญชัยต้องบอกว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้ใครมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไฟต์รวดแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยชนะเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์นะครับนะก็ถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะครับวงในดีนะวงนอกจัดจ้านนะครับ นะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกบู๊บู๊หน่อยนะสำหรับจอมพรัญชัย ส่วนปฏิหารพอหลักบุญนี่ก็ฟอร์มใช้ได้เลยนะครับนะช่วงที่เขา ต่อยมวยรอบเนี่ยนะมวยรอบปูนเสือเนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวดีเลยอ่ะนะครับแต่ว่าต่อยไปต่อยมานี่ก็ไม่ไปไม่ถึงฝั่งฝันล่าสุดเนี่ยชนะน็อกโฟกัสลักชาตินะครับเป็นมวยสูงยาวอ่ะนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะแสงพิชิตเอนนี่มวยไทยเลยนะถือว่าพัฒนาการดีครับดูรูปร่างวันนี้เนี่ยได้ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ยังเอียงไปที่จอมพรัญชัยนิดนึงนะครับ นะยังชอบจอมพรัญชัยในเรื่องของจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับนะก็ดูกระดูกอายุอะไรต่างๆเนี่ยดูว่าคู่ขี้นะจอมนี่ก็อาจจะดูดีกว่าหน่อยๆนะครับในเรื่องของการผ่านมวยมาบ้างช่วงหลังนี่ก็มีโอกาสได้ต่อยรายการดีรายการใหญ่นะครับต่อยออกช่อง7บ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับนะชอบไปที่ทางด้านจอมพรัญชัยครับสำหรับคู่รอง แล้วก็คู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นทางด้าน อะไรนะ TN มวยไทยอ่ะนะครับสี่แควนะฮะสี่แคว TN มวยไทยนะจะเจอกับทางด้านแมกนัมเกียรติชัชนันนะครับทั้งคู่เนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาไปใช้บริการมวยต่างชาติซะมากกว่านะครับสี่แควเนี่ยช่วงหลังเนี่ยฟอร์มแย่มากนะถ้าต่อยมวย5ยกเนี่ยแพ้น็อกเดชฤทธิ์แพ้เอกวายุนะฮะแพ้สู้ศึกก่อนจะมาชนะลูก้านะครับที่ เวทีมวยเดอะบาซ่านี่แหละนะครับล่าสุดเนี่ยนะสี่แควก็มึนๆน่ะเป็นมวยมึนๆไม่รู้เป็นไงมึนจังเลยนะฮะส่วนแมกนัมเกียรติชัชนันนะครับหรือว่าดีแสนชัยน้อยสิทธิเชฟบุญธรรมนะแสนชัยน้อยนิติพัฒนายความเนี่ยนะครับเป็นมวยประเภทหนักแรงครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีมากนะก็ชนะหลุยคัมโพวาเด้นะครับนักมวยเปรูนะครับในมวย hardcore นะมาชนะคะแนนฉมวกเพชรอโยธยาไฟยิมนะครับชนะเซดดิกดาซินวานะครับนักมวยชาวสเปนแล้วก็มาชนะคะแนนเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวก็ผมชอบแมกนัมนะครับต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะครับชอบมากๆดูสี่แควเนี่ย ไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นมวยมึนๆอื่นๆยังไงชอบกลก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าซ้ายดีนะเป็นประเภทแบบ เตะแรงนะครับซ้ายดีแต่มีอาวุธเดียวอ่ะวงในก็ไม่ค่อยดีนะฮะวงนอกเนี่ยมีแข้งซ้ายแรงๆอ่ะแต่ว่าแมกนัมผมดูหลากหลายกว่ามีหมัดมีศอกนะครับช่วงหลังนี่ก็ยืนระยะได้แล้ว5ยกนะครับสำหรับวันนี้นะผมชอบใครบ้างนะครับ ผมชอบใครบ้างวันนี้นะครับ แป๊บนึงนะอ่ะเปิดกระดานให้ดูเลยแล้วกัน วันนี้เนี่ยผมชอบไปที่คชสารนะครับคชสารทอดมวยไทยนะครับคู่2นะผมว่ามีนับมีน็อกอ่ะนะครับต่อยระดับเลดเวย์มานี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับชอบคชสารนะครับ ชอบจอมพรัญชัยแล้วก็ชอบแมกนัมนะครับชอบแมกนัมเกียรติชัชนันนะครับนะก็ตอนหลังเนี่ยดีนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงอ่ะชอบไอ้ตรงนี้แหละนะครับความหนักความแรงโดยเรทวันนี้นะครับเปิดไว้ยังไงบ้างนะครับคู่ที่1ครับประตักชัยเนี่ยต่อ 3-2 คู่2เนี่ยคชสารต่อ 5-4 นะครับ คู่3เนี่ยชาญต่อ 3-2 เลยนะครับคู่4เนี่ยยอดอุดรต่อรองนะก็ดูวัชรพลเนี่ยใหญ่เหลือเกินนะใหญ่มากๆเลยแต่ว่าเลทเนี่ยอยู่ที่ใครต่อรองนะดูเห็นรูปร่างเนี่ยเลทน่าจะไปทางวัชรพลแล้วมั้งนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับส่วนคู่ค้ำเนี่ยพฤหัสน้อยต่อ 11-8 เลยก็ด้วยฟอร์มการชกด้วยนะพฤหัสน้อยเนี่ยตอนหลังเข่าเหนียวนะครับแล้วก็ฉมวกเพชรเนี่ยโดนเข่าก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นมวยแทนด้วยนะครับถ้าจะ อีกสักคู่นึงเนี่ยก็คงจะชอบพฤหัสน้อยนี่แหละแต่เลทแพงไปหน่อยนะครับแล้วก็คู่รองเนี่ยผมชอบจอมพรัญชัยนะครับเลทเปิดมา19นะก็เป็นรองในเรื่องรูปร่างนะครับแต่ฟอร์มการชกดีนะครับกำลังมั่นใจส่วนคู่เอกเนี่ยโอ้เสมอแมกนัมเองนะก็รีบไปกดนะแมกนัมนะครับผมบอกเลยวันนี้เนี่ยชอบที่สุดเลยแมกนัมนะเผลอๆเนี่ยมี อาจจะถึงนับน็อกเลยนะครับชอบมากๆเลยวันนี้นะฮะแมกนัมเกียรติชัชนันนะครับนะก็ต้นๆเนี่ยหนักแรงมากนะครับหนักแรงมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาอ่านข้อความไปหน่อยนึงแล้วกันก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับนะพี่ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสวัสดีครับแชร์แล้วนะครับนะขอมวยขายทีครับนะก็ผมชอบถ้าตัวเดียวนะวันนี้ผมชอบแมกนัมนะครับ ผมชอบแมกนัมคุณบ่าวท่าเสม็ดนะครับสวัสดีครับ คุณสุรินทร์นะครับบอกว่าหวัดดีน้องนะครับคุณอะไรเนี่ยนะฮะก็อ่านชื่อยากนะครับสโลดนะฮะใช่ไหมฮะอ่านถูกไหม นะครับแล้วก็ขอมวยทีแล้วก็คุณนนทวีว่าเช็คราคาเว็บเมื่อเช้าทำไมศึกสิงห์ว่ามาวินไม่มีนะครับก็ลองเข้าไปดูใหม่เนาะน่าจะมาแล้วนะครับมวยไทยซูเปอร์แชมป์ โปรแกรมอะไรเข่าโปรแกรมเมอร์นะฮะมาร์กาเร็ตวานเน็กนะเข่าไวกิ้งซามิล่านะฮะโอ้โหสุดๆเลยนะถ้าคู่นี้คงเจอกันยากอ่ะนะฮะเพราะว่าซามิล่าเนี่ยเขา ต้องระดับโลกแล้วนะซามิล่าเนี่ยชนะสาวสิงห์นี่ต้องไประดับโลกนะคือ ONE Championship นี่ยังเล็กไปนะผมว่าต้องพวก UFC อะไรพวกเนี้ยนะซ้อมอยู่แฟร์เทคนะซามิล่านะคุณเมธีนะเก่งมากนะส่วนมาร์กาเร็ตเนี่ยเดี๋ยวมีตัวนะฮะเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอพวกดังก้องฟ้าอะไรก่อนนะครับค่อยว่ากันนะพี่ศักดิ์สิทธิ์ว่าสวัสดีครับกุ้ยช่ายนะครับแชร์แล้วนะคุณสมานด้วยนะครับส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาขอผลลิเวอร์พูลหน่อยเมื่อคืนก็เฉือนชนะแมตเจแลนด์ไปนะ 2-1 นะครับขอ rate ล่าสุดด้วยครับก็ไม่รู้ว่าที่ผมบอกไปเนี่ยล่าสุดขนาดไหนนะดูมาจากเว็บอีกทีหนึ่งนะครับ คุณมอนแล้วมาต้องเอิญนะครับวอวาบอกว่าสวัสดีครับไอ้กุ้ยช่ายสุดหล่อ FC ตลอดชีวิตครับอ้ายนะครับขอบคุณครับนะวิจารณ์ช่อง7ด้วยครับพี่คุณคลินิกก็ถ้าเป็นมวยตู้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันศุกร์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมวยตู้ก็จะมาคุยกันในช่วงวันศุกร์นะเป็นรูปแบบรายการเรานะครับนะเพราะเดี๋ยวเผื่อมันมีปรับเปลี่ยนด้วยไงนะครับ แต่ว่ามีข่าวของช่อง7มาฝากนิดนึงนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับมีข่าวมาฝากนิดนึงสวัสดีน้องเพชรสำโรงด้วยครับสวัสดีครับแล้วก็ คุณพิราบขาวว่าตรงกัน4ตัวนะครับนะก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะขอราคาเลทล่าสุดหน่อยหน่อยครับเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นะก็เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยดูในเว็บที่มันเป็นโปรแกรมมวยอาจจะเป็นเลทตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าช่วงบ่ายเนี่ย นะครับเลทมันวิ่งไปขนาดไหนแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาต ดูนิดนึงแล้วกัน นะขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูในเพจก่อนเพราะว่าเห็นในกลุ่มเนี่ยยังไม่มีส่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ยังเป็นเลทเมื่อเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวใครมีก็ส่งให้หน่อยก็แล้วกันเนาะใครมีก็ส่งให้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ ไปคุยเรื่องอื่นกันต่อนะใครมีฝากรบกวนส่งให้นิดนึงแล้วกันนะครับคุณออนอนงว่าเสกสรรเจอของใหญ่โลโบวิเคราะห์คู่นี้หน่อยได้เลยนะผมเตรียมข้อมูลมาพอดีนะครับสวัสดีพี่สามารถด้วยนะครับสวัสดีครับคุณกัปตันก๊อฟด้วยนะครับสวัสดีครับจาก YouTube นะคุณพิพัฒน์นะครับบอกว่าติดตามตลอดครับขอบคุณครับผมนะฮะช่วยกันติดตามหน่อยเนาะนะพี่สามารถนะครับสวัสดีครับ FCPK ว่าสิครับ FC จากนครปฐมนะช่อง7เปิดให้คนเข้าชมหรือยังนะครับยังนะครับยังก็คงจะต้องรอวัคซีนอ่ะคุณวัด11นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวอื่นบ้างกันละกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแถลงข่าวนะเป็นข่าวในศึกใหญ่เลยนะครับศึกใหญ่ ก็ใกล้ๆแล้วนะเร็วๆนี้นะครับก็จะทำการแข่งขันแล้วนะครับถือว่าโปรโมทกันดีนะครับศึก Z นะฮีโร่ซีรีส์นะครับมวยไทยสืบสานนะครับตำนานวีรบุรุษนะครับ สำหรับรายละเอียดข่าวนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับในช่วงบ่ายเนี่ยหลังจากจบรายการของเราไปนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับในศึก SAT นะครับก็น่าจะย่อมาจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยแหละแล้วก็นะครับได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแถลงข่าวจัดศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยโหต้องขนาดนั้นเลยฮะศึก SAT Hero Series มวยไทยนะครับสืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทยโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่นะมา ร่วมงานมากมายนะครับโดยในศึก SAT Hero เนี่ยนะครับนะจะมีมวยชื่อดังให้ชมเนี่ย7คู่ด้วยกันนะครับโดยจะทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่7พฤศจิกายนนี้นะครับก็อีกอาทิตย์เดียวเองนะวันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่เวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมนะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT นะครับตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ4 โมงเย็นเนี่ยเข้า เปิดให้แฟนมวยเข้าชมส่วนถ่ายทอดสดเนี่ย 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับทางช่อง MCOT HD 30 นะครับถือว่า เป็นรายการใหญ่ต้อนรับเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ ส่วนคู่ไฮไลท์นะครับคู่เอกก็จะเป็นคู่นี้เลยครับก้าวหน้าสจ.โต้งปาจีนเจอกับซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยนะครับจะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะซุปเปอร์บอลทีเด็ด99นะครับนะก็มีการแถลงข่าวกันไปถือว่าภาพเนี่ยออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยอีกคู่หนึ่งเนี่ยที่แฟนมวยให้การสนใจเนี่ยก็คือคู่นี้เลยครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นะครับจะแก้มือภาค2นะกับทางด้านเสาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมนะโดยกุมารดอยเนี่ยก็ออกมาให้ข่าวนะครับบอกว่าการชกในไฟนี้เนี่ยเขาได้ชกในเวทถนัดของตัวเองมั่นใจนะครับว่าจะชนะล้างตาเอาชนะเสาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมได้แน่นะในศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยนะศึก SAT นะฮีโร่ซีรีส์มวยไทยนะสืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทยในวันที่7นี้นะครับยังไงก็ใกล้ๆวันแล้วเนี่ยก็ไปติดตามรับชมแล้วกันเนี่ยดูเนื้อตัวของกุมารดอยเนี่ยโอ้โหฟิตเปรี้ยเลยนะครับตอนหลังนี่ก็ต่อยสนุกนะอยากให้เจอซื่อสัตย์มากกว่านะดูคู่มวยทั้งหมดนะครับก็มีดังนี้นะครับนะมาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะก้าวหน้ากับซุปเปอร์บอลนะครับไม่รู้ภาคไหนแล้วนะต่อยกันมาหลายภาคแล้วอ่ะนะมีบุญหลงกับฟ้าเป็นหนึ่งนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแฟนมวยให้การตอบรับมากทีเดียวนะครับบุญหลงเตะหนักนะแต่ว่า เจอลูกตื้อของฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยจะรอดไหมนะครับส่วนคู่อีกคู่หนึ่งก็วรวุฒิเจอเดชชยานี่ก็ต่างศึกต่างสายนะครับเสาเอกกับกุมารดอยนี่ก็ต่างศึกนะแต่เคยต่อยมาแล้วยังมีช่อฟ้าลูกนิมิตครับสุริยันเล็กเจออภิวัตรแล้วก็ฟ้าวิเศษเล็กรักชาติเจอไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับถือว่าเป็นศึกที่น่าดูอีกศึกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปกันที่อีกศึกหนึ่งเลยนะครับที่ผมจั่วหัวไว้ในวันนี้ว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับที่เป็นมวยดีๆมากมายนะครับก็จะมีการจัดในศึกสอสมหมายนะครับที่หน้าห้างเซ็นทรัลโคราชนะครับเริ่มการชกเนี่ย 17 นาฬิกาในวันที่ 17 นะครับก็วันที่ 7 ก็มีให้ดูเว้นว่างไปอีกสัก 2 อาทิตย์ก็มีให้ดูดีๆอีกแล้วนะครับชมฟรีด้วยนะครับศึกนี้โดยคู่เอกนะครับจะเป็นการเจอของเสกสรรปะทะฮูริโอโลโบนะครับที่กำลังฮอตมากๆคู่นี้เนี่ยต่อยพิกัด 141 ปอนด์นะครับถือว่าเป็นงานหนักของเสกสรรอีกไฟต์หนึ่งเหมือนกันยังมียอดเหล็กเพชรนะครับเจอกับมงคลเพชรยอดกฤษดาปะทะกิ่งซางเล็กตีโต้กลับมาแล้วนะเห็นแฟนมวยเนี่ยถามหามานะจะเจอกับเบิกบานนะตีโต้เจอเบิกบาน นะครับนะแล้วก็มีเพชรสมหมายเจอโชคพันล้านนะครับหรือว่าปังตอนะครับ มีกำชัยพอหลักบุญเจอวัชรชัยวจักรวุฒินะครับ ก็ใหญ่ๆทั้งคู่ทั้งรายการเลยอ่ะนะเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์เจอเดชฤทธิ์ปอเตลกุลแล้วก็อันนี้มวยในพื้นที่นะครับ105 ปอนด์เนี่ยสายฟ้าเข้มมวยไทยเจอสตังทองช.5 พยัคฆ์ยังมีแมมมอสออุดรนะครับ40 กิโลครึ่งกับดาราทองสจอะไรเนี่ยโอเล่ อะไรเนี่ยโอเล่ใสโอเล่ยโส <laughs> นะโอเล่ยโสนะครับก็ติดตามมาได้นะครับถือว่าเป็นรายการนัดใหญ่เลยนะครับแหมชอบมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยโลโบเนี่ยกำลังฮอตมากๆเลยนะกำลังฮอตสุดๆเลยนะฮูริโอโลโบนะครับใครก็ขวางลำบากแล้วคราวนี้เนี่ยขึ้นเจอเสกสรรอีกนะยิ่งเป็นงานหนักของบางสันเลยนะครับไปต่อเนื่องกันอีกที่ข่าวนึงเลยนะครับสำหรับทางด้านธนนชัยสมหวังไก่ย่างนะครับก็กำลังจะมีรายการที่ศึกมวยเจ็ดสีอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ย้ายไปใช้สีเสื้อแฟร์เทคไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีการเปิดเผยค่าตัวนะครับของทางธนนชัยนะครับในการย้ายไปที่แฟร์เทคเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ 500,000 บาทนะครับถือว่าค่าตัวประมาณนี้เนี่ยถือว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกเกินไปนะเพราะธนนชัยเนี่ยเป็นมวยที่เรียกคนอยู่แล้วนะครับเป็นมวยที่เรียกคนเข้ามาชมอยู่แล้วนะก็มีทั้งนักรบนะฮะเฟอร์รารี่นี่ก็คือเป็นขุมกำลังใหม่เลยอ่ะซื้อไป3คนรวดเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมวยที่สามารถเอาไปต่อยอดได้เลยช่วงนี้เนี่ยธนนชัยก็เก็บฟิตซ้อมเก็บตัวฟิตซ้อมอย่างหนักนะครับอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับก็รอวันที่จะต่อยในศึกมวยไทยสีสัปดาห์นี้นะครับวันที่1พฤศจิกาจะเจอกับคู่ปรับเก่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับธนนชัยกับทักษิณเล็กส่วนผมมีข่าวของมวยไทยเจ็ดสีมาฝ่ายนิดนึงที่บอกนะครับในคู่รองเนี่ยนะครับมีการชิงแชมป์ว่างในรุ่นฟลายเวทของสนามมวยไทยเจ็ดสีนะครับระหว่างทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เจอกับนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับก็ผมมีความเคลื่อนไหวของนมเปรี้ยวมานิดนึงแล้วกันตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ฟิตซ้อมอย่างหนักนะครับอยู่ที่ค่าย PK นะอยู่กับอาจารย์เลยนะสุเทพณนครนะเป็นเทรนเนอร์ระดับตำนานนะเมื่อวานนี้ผมลองไปดูข้อมูลมาแล้วนะก็ถือว่ามา เขาเรียกว่ามาหัดหมัดนะมาหัด basic การออกหมัดนะครับของทางนักมวยในค่าย PK นะครับก็อย่างเห็นตะวันฉายเนี่ยนะต่อยแสงมณีได้นับเนี่ยก็มาจากการ train นะครับของทางด้านอาจารย์สุเทพนี่แหละนะครับดูไฟนี้เนี่ยนมเปรี้ยวค่อนข้างที่จะตั้งใจทีเดียวนะครับนะแต่ว่าก็เจอของหนักทับทิมทองนี่ก็ไม่ธรรมดานะคู่นี้เนี่ยถือว่าได้ลุ้นกันถึงฎีกาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในศึกมวยเจ็ดสีสัปดาห์นี้น่าดูทุกคู่เลยนะน่าดูทุกคู่เลยดูว่านมเปรี้ยวเนี่ยนะไปดูใน Facebook ส่วนตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งใจพอสมควรนะครับกับการชกในไฟนี้เห็นบอกว่าทาง เสี่ยแขกก็มีการอัดฉีดนะไปพอสมควรแล้วก่อนชกนะครับก็มาดูว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ คุณเวทีบอกว่าสุดสัปดาห์นี้แฟนผมต่อยด้วยนะดานิล่านะครับแต่ซามิล่าก็สวยมาเรียลูเมตก็น่ารักอลิเซียก็สวย <laughs> เลือกไม่ถูกนะฮะก็น่ารักทุกคนแล้วก็มีอีกมาลีหนึ่งนะมาลีไฮนะฮะน่ารักเหมือนกันล่าสุดเนี่ยต่อยกับพรพันธ์เนี่ยโอ้สวยเลย นะคุณคลินิกบอกว่าช่อง7ด้วยพี่วิจารณ์อาทิตย์นี้ก็ อย่างที่บอกไปนะถ้าจะเอาแบบลึกๆละเอียดละเอียดนะผมขอยกไปวันศุกร์ก็แล้วกันนะผมขอยกไปวันศุกร์เนาะก็วันนี้เนี่ยก็มาแจ้งโปรแกรมให้ทราบนิดๆหน่อยๆนะครับเอาเป็นกิมมิคพอนะเอาเป็นว่าถ้ามองดูตามสายตาผมตอนนี้นะ เอาแบบคร่าวๆนะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกผมชอบเกียรติเพชรเกียรติชัชนันนะเมสวนเนี่ยฟอร์มไม่ดีตอนหลังนี่ยิ่งต่อยยิ่งแย่นะแล้วก็ผมชอบต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยนะครับต้นกล้าเนี่ยคือนักมวยที่หักปากกาเซียนน่ะชนะไอ้เจ้า มเหสวนมาหรือเปล่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยต่อยสนุกมากต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยเนี่ยจำชื่อนี้ไว้นะครับเขาเอามาสร้างแล้วเจอทองพูนเนี่ยอย่าคิดว่าทองพูนกระดูกดีกว่าอย่างเดียวนะครับ ทำเป็นเล่นนะเจอหมัดของต้นกล้าเนี่ยถึงนับน็อกเลยนะต้นกล้าเนี่ยตอนหลังฟอร์มดีมากส่วนคู่รองเนี่ยผมชอบไปที่ผมชอบไปที่ทับทิมทองนะผมยังดูว่าจังหวะความหลากหลายอ่ะ ยังอยู่ที่ทับทิมทองนะที่สำคัญเนี่ยยังความมั่นใจด้วยนะฝีมือวงนอกเนี่ยเขายิ่งไม่กลัวเลยนะแล้วก็นมเปรี้ยวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเป็นมวยตัวใหญ่อะไรมากมายนะครับถือว่าปาดหัวตัวเท่าเลย จัดมาเนี่ยคือมองไม่ออกนะว่าใครเป็นใครกันแน่ผมยังชอบที่ทับทิมทองนะครับแล้วก็คู่เอกเนี่ยแน่นอนแหละนะฮะก็คงจะต้องธนนชัยอ่ะ3ยกแรกอาจจะดูอึดอัดหน่อยแต่ว่าพอมาสักปลายๆเนี่ยอาจจะดีนะฮะอาจจะถึงน็อกอีกนะครับ แล้วก็คุณสุทัศน์ว่าสวัสดีครับชอบมากครับรายการนี้นะขอบคุณมากนะครับก็ติดตามกันทุกวันก็แล้วกันอาจจะมาบ่ายโมงบ้างนะครับถ้าวันที่ผมอยู่ออฟฟิศเนี่ยดูบรรยากาศอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะมาบ่ายสองบ้างบ่ายสองครึ่งบ้างนะครับตามนี้นะฮะก็ บางทีต้องทำงานก่อนนะคู่เอกช่อง7ธนนชัยจะแจ้งเกิดนะก็ผมคิดว่าคนคงจะเล่นธนนชัยกันทั้งประเทศอ่ะนะครับคงจะไม่มีใครสวนนะส่วนตัวผมเองก็มองว่ามวยเคยชนะมานะเคยชนะแบบน็อกมาแล้วใจมันข่มกันอยู่แล้วนะครับดูว่าไฟนี้เนี่ยการฟิตซ้อมการเตรียมตัวนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อไปในทางของธนนชัยหมดเลยข่าวว่า ทักษิณเล็กเนี่ยไฟนี้ก็การซ้อมเนี่ยก็ไม่ได้ต่อเนื่องเห็นว่าไปอยู่เมืองกาญเห็นว่าย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพอะไรเนี่ยก็คือยังไม่มั่นคงแน่นอนเท่าไหร่นะครับก็ชอบไปที่ทางด้านธนนชัยนะฮะธนนชัยเอาวันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมีข่าวเก็บมาฝากอีกยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้นี่ก็คลิปนะก็มีให้ชมกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดเป็นเทปนะเดี๋ยวคลิปก็ฝากสนับสนุนด้วยกันแล้วกันนะครับทั้ง ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะของทางเพจมวยเด็ด789ด้วยนะครับผมนะเอาวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะสวัสดีคุณไมโลด้วยนะครับนะสวัสดีคุณอุดรด้วยแล้วกันโอ้โหนี่แฟนมวยกำลังเข้ามาเยอะเลยนะแต่ว่าคือต้องไปแล้วแหละนะครึ่งชั่วโมงแล้วข่าวหมดแล้วด้วย นะข่าวหมดแล้วด้วยไงนะก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยกันแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ200กว่าท่านนะลาไปก่อนนะครับนะอย่าลืมด้วย @TIG168 นะครับด้านล่างฝากถอนรวดเร็วนะครับการเงินมั่นคงเชื่อถือได้ไม่โกงนะครับนะกุ้ยช่ายซ้ายตรงดูแลเองนะครับทีมงานมวยเด็ด789ของเราดูแลกันแบบแหมนะถึงลูกถึงคนเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้กุ้ยช่ายซ้ายตรงลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ